พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1049 ศึกธง หลังจากที่ผู้ยิ่งใหญ่จากสามอาณาจักรของจักรพรรดิจากไปร่างหนึ่งหลังจากนั้นอีกร่างหนึ่งก็เห็นลงมาบนหอคอยจิวเสี่ยวพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ปลูกฝังจากเมืองคงซวน ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของดินแดนที่ว่างเปล่าในปีนี้จะค่อนข้างน่าสนใจเจ้าคิดว่าใครจะชนะมีคนถาม อาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ครอบครองอาณาจักรที่ว่างเปล่ามาตลอด10 ปีที่ผ่านมาและพวกเขามีพลังสูงสุดที่สะสมอยู่ในอาณาจักรที่ว่างเปล่าทำให้พวกเขาสามารถดึงกลอุบายทุกรูปแบบได้ ด้วยผู้ปลูกฝังจากราชวงศ์ต้าหลี่เพิ่มในรายการมันเป็นไปได้มากที่พวกเขาอาจจะลงเอยเป็นผู้ชนะอีกครั้ง ว่ากันว่าที่ปรึกษาจักรพรรดิแห่งต้าหลี่ได้พัฒนาวิธีการใหม่และสร้างเครื่องจักรสังหารจำนวนหนึ่งดูเหมือนว่าอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่จะกลับมาอีกครั้งในปีนี้ ฝาแฝดกงซานและกงซวนมีความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ว่ากันว่าทายาทของสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรปีศาจที่รับใช้จักรพรรดิอสูรนกยุงได้มาที่นี่เพื่อสนับสนุนฝาแฝดเพื่อที่จะได้ชัยชนะในการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น สำหรับข้าดูเหมือนว่าอาณาจักรของปีศาจนกยูงจักรพรรดิมีโอกาสดีที่จะออกมาด้านบน ใช่จักรพรรดิเซียอ้างว่าลูกสาวของเธอเซียชิงหยวนมีความสามารถเทียบเท่าเขาซึ่งหมายความว่าเธออาจจะกลายเป็นราชินีแห่งอาณาจักรจักรพรรดิเซียในอนาคตไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่แล้วอีกครั้งพวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรจักรพรรดิเซียในครั้งนี้และต้องต่อสู้กับผู้ที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่และอาณาจักรจักรพรรดินกยูงปีศาจ หลี่เหยากงซานและกงซวนน่าจะมีความสามารถพอๆกับเธอเราจะดูว่าอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยมีอาวุธลับกับพวกเขาในครั้งนี้หรือไม่ หลายคนพูดและตัดสินจากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่มีโอกาสที่ดีที่สุดในการได้รับชัยชนะพวกเขาได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นเมื่อ10 ปีก่อน อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆในปัจจุบันบุคคลชั้นนำของการต่อสู้ของดินแดนที่ว่างเปล่าในขณะนี้ประกอบด้วยเจ้าชายและเจ้าหญิงของอาณาจักรที่เกี่ยวข้องสิ่งต่างๆไม่เคยมีความยิ่งใหญ่เช่นนี้มาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ผู้นำกองกำลังของพวกเขาเองผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาก็จะประกอบด้วยผู้เล่นตัวจริงที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเขาสามารถรวบรวมได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ถึงผลลัพธ์สุดท้ายจนกว่าสิ่งต่างๆจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายในขณะนั้นผู้ชมทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดา พวกเขาเป็นผู้วางเกมในเมืองกงซวนโดยเดิมพันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ของดินแดนที่ว่างเปล่านักบุญหลายคนวางเดิมพันหนักทันทีที่เกมถูกกำหนด เป็นเรื่องธรรมดาที่ส่วนใหญ่วางเดิมพันในอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ที่ได้รับชัยชนะ3 วันต่อมากองกำลังจากเมืองของจักรพรรดิเซี่ยเมืองของจักรพรรดิหลี่และเมืองจักรพรรดินกยูงปีศาจ3เมืองที่เป็นตัวแทนของอาณาจักรของตนและวางผังในรูปแบบสามเหลี่ยมรวมตัวกันที่บริเวณภาคกลางระหว่างเมืองต่างๆรู้สึกกดดันเคร่งขรึมทุกที่ เหล่าผู้ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนได้ปรากฏตัวขึ้นในอากาศจากแดนไกลเฝ้าดูสิ่งต่างๆปรากฏต่อหน้าพวกเขาอย่างเงียบๆกองทัพใหญ่3กองปรากฏขึ้นเหนือพื้นที่นั้นพลังของพวกเขาปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ราวกับว่าพวกเขาเป็นกองทัพสวรรค์ เป็นวันแห่งการประลองธงตามที่ทั้ง3ฝ่ายตกลงกันซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ในดินแดนว่างเปล่า ผู้ทรงอำนาจจากทั้ง3เมืองของจักรพรรดิได้ออกจากเมืองของตนและรวมตัวกันที่นั่นร่างหนึ่งแล้วร่างหนึ่งลอยขึ้นไปในอากาศและพวกเขาก็สร้างค่ายที่แตกต่างกัน3แห่งเช่นกัน แม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งโต้และนักบุญคนอื่นๆอยู่บนอากาศ นักบุญถูกห้ามไม่ให้เข้าสู่สนามรบและเข้าร่วมในการต่อสู้ของดินแดนว่างเปล่าทันทีที่การต่อสู้ธงเริ่มขึ้น การตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้ปกครองของดินแดนว่างเปล่าผ่านการต่อสู้ระหว่างผู้ที่อยู่ใต้ขั้นของนักบุญนั้นเป็นข้ามติที่จักรพรรดิทั้งสามบรรลุถึงเป็นเวลาหลายปี ไม่มีใครกล้าแหกกฎโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนื่องจากเหตุร้ายใดๆอาจส่งผลให้เกิดสงครามระหว่างอาณาจักรของจักรพรรดิได้ ไม่มีอาณาจักรใดที่กล้าทำสงครามกันเองจนกว่าพวกเขาจะแน่ใจอย่างแน่นอนเนื่องจากราคาสำหรับการทำเช่นนั้นจะสูงเกินไป เช่นนี้การต่อสู้หนึ่งครั้งจัดขึ้นทุกๆ10 ปีและการต่อสู้โดยปราชญ์เท่านั้นจึงเป็นวิธีที่สงบสุขที่สุดที่พวกเขาเคยคิดมาเพื่อจัดการเรื่องนี้อาณาจักรทั้งสามมีโอกาสเกิดขึ้นทุกๆ10 ปีและผู้แพ้ก็จะสามารถยอมจำนนได้อย่างง่ายดาย หากการต่อสู้เป็นฝ่ายหนึ่งที่ตัดสินสิทธิ์ในการปกครองอาณาจักรระหว่างเปล่าอย่างถาวรอีกสองคนที่แพ้ก็คงไม่สามารถนั่งกับผลลัพธ์ได้ดีนัก ในขณะที่นักบุญไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้แต่ทั้งสามฝ่ายยังคงระดมนักบุญจำนวนมากที่นั่นเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครอวดกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างเลวร้ายหากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากการต่อสู้ของปีสมาชิกของราชวงศ์เองนำกองทัพพวกเขาต้องมีความมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น กองกำลังทั้งสามด้านล่างยืนหยัดต่อสู้กันเองในลักษณะเดียวกันผู้ติดตามผู้ยิ่งใหญ่นำพาความเข้มแข็งและความกดดันมาสู่สถานที่ทำให้แม้แต่ผู้ชมที่ยืนจากที่ห่างไกลรู้สึกกดดันบ้าง กลุ่มคนออกมาจากกองทัพ เซียชิงหยวนจากกองทัพของอาณาจักรจักรพรรดิเซียก้าวไปข้างหน้าเห็นเทียนจีถือธงขนาดใหญ่และเดินไปข้างหลังเธอมีรูปดอกบัวอยู่บนธงและกล่าวว่าธงนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากธงของจักรพรรดิเซีย วันนั้นเป็นวันประลองธง ฝ่ายของเซียชิงหยวนไม่ใช่คนเดียวที่ทำเช่นนั้นเมื่อทั้งหลี่เหยาและฝาแฝดก็โผล่ออกมาเช่นกันมาถึงด้านหน้าของกองทัพของพวกเขาและธงข้างหลังพวกเขาเป็นลูกคลื่นธงของจักรพรรดิหลี่มีรูปมังกรสีทองในขณะที่ธงของจักรพรรดิอสูรนกยูงมีรูปนกยูง ตามกฎของการต่อสู้ในดินแดนว่างเปล่าหลังจากการต่อสู้ธงที่เปื้อนเลือดจะถูกวางไว้ที่จุดสูงสุดของสามเมืองจักรพรรดิด้านที่มีด้ามธงถูกหักจะถูกกำจัดออกจากการต่อสู้ หลี่เหยากล่าวต่อว่าชีวิตและความตายที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ในดินแดนว่างเปล่าจะยังคงเป็นเรื่องของการต่อสู้นักบุญไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่ง ผู้ใดฝ่าฝืนกฎต้องระวังโทษประหารชีวิตรูปแบบการต่อสู้เป็นสิ่งต้องห้ามภายในเมืองของจักรวรรดิฝ่ายใดฝ่าฝืนกฎจะถูกตัดออกนอกจากนั้นนักปราชญ์ทุกคนสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ การต่อสู้จะจัดขึ้นเป็นเวลา3เดือนถ้าธงยังคงไม่บุบสลายหลังจากผ่านไป3เดือนผู้ชนะจะถูกตัดสินนั้นจุดนี้เองผู้ชนะจะได้รับสิทธิ์ในการปกครองดินแดนว่างเปล่าในอีก10ปีข้างหน้า ทุกคนดูจริงจังการต่อสู้ของดินแดนว่างเปล่าถูกจัดขึ้นหลายครั้งเกินกว่าจะนับได้ดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่รู้กฎเกณฑ์ เรามาเริ่มกันเลยเสียงของกงซานเย็นชาขณะที่เขาหันไปมองหลี่เหยา ดีละถ้าอย่างนั้นหลี่เหยาพยักหน้าศึกชิงธงจะต้องต่อสู้กันถึงตายไม่อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ธงจะต้องเปื้อนเลือดข้าจะนำเสนอให้เจ้าผู้สมัครของข้า ร่างที่แข็งแก่ลงเดินออกมาจากกองทัพของอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ทันทีที่เขาทำเสร็จพลังอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาทั่วตัวเขาราวกับว่าไม่มีทางที่จะปกปิดรัศมีของเขาได้ เย่ฟู่เทียนมองดูและรู้ว่าเขาเป็นเหมือนหนึ่งในนักรบจักรกลที่ต่อสู้นอกวังของจักรพรรดิเซี่ยในตอนนั้นซึ่งถูกบังคับให้เข้าสู่สถานะกึ่งนักบุญโดยใช้วิธีการพิเศษ อย่างไรก็ตามขั้นของพวกเขาไม่เสถียรและพวกเขาไม่สามารถไปต่อในการฝึกได้อีกต่อไปติดอยู่กับการเป็นกึ่งนักบุญตลอดไป ผู้ยิ่งใหญ่โผล่ออกมาจากด้านข้างของอาณาจักรจักรพรรดินกยูงอสูรเปล่งออร่าของปีศาจที่หนาทึบและควบคุมไม่ได้ ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปทันทีที่เขาเดินออกไปกลายเป็นสัตว์อสูรมันเป็นลิงปีศาจที่ดูน่ากลัวซึ่งกำลังรั่วไหลพลังที่น่ากลัวไปทั่วตัวเขา การต่อสู้ด้วยธงเป็นสิ่งที่กำหนดขวัญกำลังใจของกองกำลังในยุทธภูมิว่างเปล่ามี3การต่อสู้ที่ต้องต่อสู้และโดยหลักการแล้วผู้ชนะจะสามารถย้อมธงของตนด้วยเลือดของคู่ต่อสู้ได้โดยชนะ1ครั้งในแต่ละครั้ง นอกจากนี้ศึกชิงธงยังเป็นการต่อสู้กันจนตายในบรรดา3คนที่โผล่ออกมามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ทำให้การต่อสู้โหดร้ายอย่างดุเดือด อาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเป็นฝ่ายสุดท้ายในการลงสนามนักรบของพวกเขาในการต่อสู้ครั้งแรกทำให้พวกเขาได้เปรียบโดยอนุญาตให้พวกเขาตัดสินใจเลือกผู้สมัครตามอีก2คนที่ลงสนาม ใครจะเป็นคนสู้ล่ะเซียชิงหยวนกล่าว ข้าเองร่างหนึ่งปรากฏขึ้นนั่นคือซวนหยวนอ้าวของวังซวนหยวนเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดภายใต้ขั้นนักบุญในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยและเป็นทายาทของจักรพรรดิซวนหยวน ในฐานะผู้สืบสกุลของเหรินหวงซวนหยวนอ้าวรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งแต่เขาไม่ใช่คนใดที่ดำเนินชีวิตตามสง่าราศีของบรรพบุรุษของเขาและไม่ได้ทำอะไรเลย ตรงกันข้ามเขามีความรู้สึกในการต่อสู้ที่เฉียบแหลมและมีอารมณ์ที่เอาแต่ใจแม้ว่าการต่อสู้ด้วยธงจะเป็นการต่อสู้ที่ทำให้เขาต้องสู้ถึงตายแต่เขาก็ยังยืนหยัดอย่างแข็งขันในการออกมาต่อสู้ในการต่อสู้ครั้งแรกนั้น ผู้สมัคร3คนปรากฏตัวและยืนอยู่ตรงกลางระหว่างกองทัพออร่าที่น่าสะพรึงกลัวได้แผ่ซ่านไปทั่ว ส่วนหยวนอ้าวระเบิดด้วยแสงสีทองแพรวพราวไว้อย่างมากซึ่งดูเหมือนแสงของเหรินหวงดาบขนาดมหึมาปรากฏขึ้นในขณะที่ใบมีดไม่ยาวแต่ก็หนาและดูเอาแต่ใจ ดูเหมือนจะมีรูปแกะสลักบนดาบและแสงของวัตถุท้องฟ้าพุ่งเข้าหามันในขณะที่ประกายไฟของสายฟ้าก็พุ่งขึ้นเช่นกันส่วนหยวนอ้าวกำลังอาบอยู่ในแสงที่น่าสะพรึงกลัวในทันที วิญญาณดาบซวนหยวนผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยจ้องมองที่ซวนหยวนอ้าวในฐานะที่เป็นหนึ่งในบุคคลชั้นยอดที่อยู่ต่ำกว่าขั้นนักบุญมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขามีชื่อเสียงดูเหมือนว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับการต่อสู้ครั้งแรกได้หลี่เหยาหันมามองที่ซวนหยวนอ้าวซึ่งมีบรรพบุรุษเป็นจักรพรรดิซวนหยวนและมีชื่อเสียงมากไม่มีทางที่หลี่เหยาจะไม่รู้ ว่ากันว่าจักรพรรดิซวนหยวนได้ใส่พลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ไว้ในจิตวิญญาณแห่งชีวิตของเขาซึ่งทำให้เขาสามารถจัดการพลังของวัตถุท้องฟ้าได้เช่นเดียวกับพายุฝนฟ้าคะนองจากนั้นส่งต่อไปยังสายเลือดของเขาและทำให้ลูกหลานของเขามีความสามารถที่เหนือกว่าตั้งแต่แรกเกิด วิญญาณดาบซวนหยวนที่ซวนหยวนอ้าวเรียกมานั้นช่างน่ากลัวจริงๆเย่ฟู่เทียนจับตาดูซวนหยวนอ้าวเช่นกันเขาไม่เคยพูดกับซวนหยวนอ้าวมาก่อนแต่ถึงกระนั้นเขาก็สามารถสัมผัสได้ว่าซวนหยวนอ้าวเป็นคนที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง บรรพบุรุษของชายผู้นี้คือเหรินหวงจิตวิญญาณแห่งชีวิตของหวงจิวเก๋อสามารถถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งและแข็งแกร่งขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลังจากสืบทอดเชื้อสายของบรรพบุรุษของเขา ในทางกลับกันซวนหยวนอ้าวได้ปลุกพลังของเขามานานแล้วและมีพลังมหาศาลอยู่เสมอ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขอบแห่งจุดสุดยอดเบื้องล่างขั้นนักบุญในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่หวังชวนจะต่อสู้กับเขามาก่อนเช่นกันคนอื่นๆทั้งหมดในการต่อสู้นั้นล้วนแต่อ่อนแอ ดาบของเขาถูกดึงออกมาและเขาก็พุ่งกระฉูดราวกับสายฟ้าฟาดไปที่ผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่คู่ต่อสู้ของเขาก้าวไปข้างหน้าและดูเหมือนจะเปล่งประกายด้วยแสงสีทองที่ไร้ขอบเขต ดูเหมือนว่ามีรูปแบบสีทองอยู่ยงคงกระพันและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็พุ่งออกมาจากภายในร่างอันทรงพลังนั้นดูเหมือนอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และจริงๆแล้วยกแขนขึ้นโดยตั้งใจจะทุบตีวิญญาณดาบซวนหยวนที่ฟาดใส่เขา แสงของดาบหล่นลงมาด้วยเสียงบูมดังแสงสว่างจากท้องฟ้าก็โปรยปรายและสายฟ้าและพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้โจมตีเป้าหมายด้วยพลังแห่งวโลกาวินาศ บูมผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ยังคงไม่สะทกสะท้านเลยขาของเขามั่นคงและแขนทั้งสองข้างมาเหยียดออกพุ่งผ่านแสงที่พร่างพรายและมุ่งตรงไปยังวิญญาณดาบ ส่วนหยวนอ้าวก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและปรากฏขึ้นเหนือดาบก่อนที่เขาจะจับดาบด้วยมือทั้งสองและดึงมันลงอย่างแรง ลำแสงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ออกไปสู่พื้นที่ฉีกขาดปรากฏขึ้นจากเบื้องบนดูเหมือนสายฟ้าฟาดทำลายล้างขณะที่มันถูกนำลงมาบนร่างของเป้าหมายร่างสีทองอันทรงพลังนั้นแตกเป็นเสี่ยงผ่าครึ่งและตายทันที ออร่าของนักบุญดูเหมือนจะยังคงเล็ดลอดออกมาจากร่างที่แตกสลายนั้นหลังจากที่ชายคนนั้นเสียชีวิต ดังนั้นที่ปรึกษาจักรพรรดิของต้าหลี่จึงสร้างมนุษย์เหมือนที่เขาประดิษฐ์เครื่องมือศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรือแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนกล่าวอย่างเย็นชาในอากาศ แม้ว่าวิธีการดังกล่าวจะทำให้เราสามารถประดิษฐ์อาวุธที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ได้แต่ก็ยังไร้มนุษยธรรม ผู้คนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ไม่ตอบสนองหลี่เหยามองดูศพที่หล่นลงมาด้านล่างด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงพวกเขาเป็นผู้ลงสนามให้ผู้สมัครเป็นคนแรกในการต่อสู้ครั้งแรกดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาแพ้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะทั้ง3รอบของการประลองธงแต่แต่ละฝ่ายก็มีโอกาสที่จะส่งผู้สมัครเข้าชิงเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งจะทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะเพียงครั้งเดียว ส่วนหยวนอ้าวเดินไปหาผู้ยิ่งใหญ่จากอาณาจักรปีศาจและตามที่คาดไว้ลิงปีศาจนั้นก็ถูกโค่นลงอย่างรวดเร็วเช่นกันวิญญาณดาบส่วนหยวนบินไปที่ธงของจักรพรรดิเซี่ยย้อมด้วยเลือดของฝ่ายตรงข้าม อาณาจักรของปีศาจนกยูงจักรพรรดิเป็นคนแรกที่ส่งผู้สมัครในรอบต่อไปอีกร่างที่ทรงพลังปรากฏตัวและดูดุร้ายอย่างยิ่งขณะที่พวกเขาหันไปมองในทิศทางของเซียชิงหยวน ใครจะสู้ในรอบต่อไปเซียชิงหยวนถาม หยูเซิงเย่ฟู่เทียนตอบอย่างใจเย็นหยูเซิงก็เดินออกไปและเซียชิงหยวนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่เป็นคนสุดท้ายที่ลงสมัครรับเลือกตั้งหลี่เหยาคงอยากจะได้รับชัยชนะจากฝ่ายเขาอย่างแน่นอนและด้วยเหตุนี้คงจะส่งผู้ที่มีอำนาจมาก เหตุผลที่เย่ฟู่เทียนต้องการให้หยูเซิงต่อสู้อย่างแม่นยำเพื่อป้องกันไม่ให้อาณาจักรของจักรพรรดิหลี่สามารถชนะได้ ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนยืนสงบในฝูงชนและมองหลี่เหยาอย่างเย็นชาเขาต้องการให้เลือดของผู้ท้าชิงทั้ง3ผู้ยิ่งใหญ่ในการประลองธงทั้ง3รอบเพื่อเปื้อนธงของจักรพรรดิเซี่ย พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1050 เอาแต่ใจที่สุด บนท้องฟ้าผู้ฝึกตนหลายคนกำลังเฝ้าดูสนามรบในการต่อสู้ครั้งแรกตระกูลซวนหยวนได้มีส่วนร่วมชนะการต่อสู้ครั้งแรกเพื่ออาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย ในการต่อสู้ครั้งที่สองอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่เข้ามาเกี่ยวข้องในตอนท้ายและพวกเขาน่าจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้น ในขณะนั้นร่างชุดดำเดินมาจากข้างละอีเหยาการชำเลืองมองเขาเพียงครั้งเดียวทำให้ทุกคนรู้สึกถึงพลังดิบเขาเย็นชาและหยิ่งผยอง เฉาหยวนรับศีรษะของเขาเป็นการสังเวยหลี่เหยาพูดกับชายที่เดินไปข้างหน้าขณะที่เขาจ้องมองที่หยูเซิง เย่ฟู่เทียนมาจากก้าวระสู่อาณาจักรตอนบนและเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าดังนั้นถูกต้องแล้วที่เขาไม่ปล่อยให้การต่อสู้นี้มีชีวิตอยู่และเขาได้สนับสนุนหยูเซิงอย่างแข็งขันให้ต่อสู้ ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาต้องมีความปรารถนาถึงตาย เฉาหยวนทุกคนบนท้องฟ้ารู้สึกใจสั่นแม้กระทั่งแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนหลายคนมีนามสกุลว่าเฉาแต่ในอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่มีใครบางคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของผู้ฝึกตนทั้งหมดที่มีชื่อว่าเฉา เขาเป็นนักเวทที่โดดเด่นจากอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ผู้ก่อตั้งกลุ่มโดยใช้วิธีการของปีศาจที่ได้รับศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ เขาเป็นหนึ่งใน5บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดภายใต้จักรพรรดิหลี่และด้วยเหตุนี้จึงเห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด เขาเป็นชายที่น่าเกรงขามซึ่งประสบความสำเร็จในระดับที่4ของขั้นนักบุญนิพพานคนที่ก้าวออกมาตอนนี้ชื่อเฉาหยวนและเขาจะต้องเป็นลูกหลานของนักเวทคนนั้น ผู้ปลูกฝังของอาณาจักรจักรพรรดิเซียและอาณาจักรของปีศาจนกยุงจักรพรรดิกำลังประสบปัญหาหลายคนคิดอย่างลับๆอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอน แต่ละอาณาจักรทั้ง3จะบรรลุชัยชนะอย่างน้อย1ครั้งในการต่อสู้ธงนี้และผู้ที่กระทำการสุดท้ายมีโอกาสชนะมากที่สุดมันจะยากสำหรับพวกเขาที่จะสูญเสียสิ่งนี้ แม้แต่แม่ทัพนักบุญผู้ยิ่งใหญ่2คนของอาณาจักรจักรพรรดิเซียก็มองอยู่เซิงอย่างประมาททั้งอาณาจักรของจักรพรรดิเซียและอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ต่างก็มีทายาทที่มีอำนาจมากมายที่มีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นผู้คนจากวังซวนหยวนหุบเขาเมคาศักดิ์สิทธิ์และวัดจิวเทียน แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะประมาทแต่การแสดงออกของพวกเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงการได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องปกติในสนามรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่นายพลนักบุญทั้งสองกังวลซึ่งมีประสบการณ์ชีวิตและความตายมานับไม่ถ้วนและด้วยเหตุนี้จึงรู้สึกชา เมื่อ10 ปีที่แล้วอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยประสบความพ่ายแพ้อย่างใหญ่หลวงไม่เพียงแต่ตระกูลราชวงศ์ในเมืองของจักรพรรดิซีถูกโจมตีแต่กองทัพของพวกเขามากกว่าครึ่งถูกสังหารหรือได้รับบาดเจ็บด้วย คราวนี้พวกเขาหวังเพียงว่าเจ้าหญิงจะได้รับชัยชนะสำหรับอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยที่ดินแดนว่างเปล่า เฉาหยวนก้าวไปข้างหน้าสู่สนามรบและจ้องมองไปที่หยูเซิงเขารู้สึกถึงออร่าที่คล้ายกับของตัวเองที่หลุดออกจากตัวเขามีความเป็นไปได้สูงที่คู่ต่อสู้ของเขาจะฝึกฝนวิธีปีศาจเช่นเดียวกับที่เขามี แต่เขาไม่เคยได้ยินใครในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยที่มีศิลปะปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าที่สืบทอดมาจากตระกูลของเขา หลี่เหยาต้องการให้เขาจับหัวของคู่ต่อสู้ดังนั้นเขาจะทำเช่นนั้นและนำเสนอเป็นการเสียสละให้เขาและชนะชัยชนะครั้งแรกของอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าแต่ก่อนที่เขาจะจับหัวของหยูเซิงเขาต้องจัดการกับคนโง่คนอื่นก่อน เฉาหยวนก้าวไปข้างหน้าสู่สัตว์อสูรที่ออกมาจากแนวของปีศาจนกยูงจักรพรรดิสัตว์อสูรนั้นกลับเป็นร่างเดิมจามรีขนาดใหญ่และแข็งแรงเสียงคำรามของมันดังก้องในหูของทุกคนและสายฟ้าทำลายล้างก็พุ่งออกไปทางเฉาหยวน ดูเหมือนเฉาหยวนจะมองไม่เห็นมันปล่อยให้สายฟ้าที่น่ากลัวผ่านร่างของเขาแสงปีศาจสีเลือดพุ่งออกมาจากเขาซึ่งกลายเป็นเส้นสีแดงเลือดที่ดูดซับพลังของสายฟ้าเขาใช้ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพลังของตัวเองและทันใดนั้นสายฟ้าก็ไหลผ่านร่างกายของเขาขณะที่เขาเดินไปข้างหน้า พื้นดินสั่นสะท้านทุกย่างก้าวเขาเป็นคนเอาแต่ใจอย่างยิ่งในขณะที่เขาลงมาเหมือนราชาปีศาจปราบปรามจามรียักษ์ตาของจามรีเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทแต่ก็ยังรู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างมาก ทุกย่างก้าวของเฉาหยวนราวกับเสียงฟ้าร้องทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวมันเป็นทายาทของจามรีศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติแต่กลับถูกพลังของคู่ต่อสู้บดขยี้ มันพุ่งไปข้างหน้าด้วยเสียงคำรามพุ่งเข้าหาเฉาหยวนอย่างบ้าคลั่งสวรรค์และโลกดูเหมือนจะแตกและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเมื่อฟ้าแลบออกมาจากมันมีรูปจามรีจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นรอบๆทั้งแผ่นดินและท้องฟ้า พวกมันทั้งหมดมีขนาดใหญ่และพวกมันควบเข้าหาเฉาหยวนพยายามทำลายทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาให้เป็นชิ้นๆบูมดูเหมือนเฉาหยวนจะกลายเป็นปีศาจเติบโตอย่างรวดเร็วจนมีขนาดเท่ากับจามรีเขาก้าวขึ้นไปในอากาศเหยียบย่ำรูปจามรีแล้วทุบให้เป็นชิ้นๆพวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้ แตกแตกแผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและร่างกายของเฉาหยวนก็ทรุดตัวลงข้างหน้าชายคนหนึ่งและปีศาจพุ่งเข้าหากันและฝุ่นก็ลอยขึ้นจากพื้นขณะที่พวกมันพุ่งเข้าหากันรอยแตกปรากฏขึ้นเมื่อแผ่นดินแยกจากกันมันเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ ผู้ฝึกตนแห่งเส้นทางปีศาจนั้นอดทนจนถึงขีดสุดอย่างแท้จริงเฉาหยวนนี้เป็นมาในร่างมนุษย์เขาดูร้ายและรุนแรงกว่าจามรี หลายคนคิดว่าหัวใจของพวกเขาสั่นเทาแต่เมื่อพวกเขานึกถึงภูมิหลังของตระกูลพวกเขาก็โล่งใจธรรมชาติอันทรงพลังของเขาไม่ต้องสงสัยเลย เฉาหยวนชนกับจามรีตัวใหญ่และหมัดของเขาไปข้างหน้าจามรีแทงเข้าหาเขาด้วยเขามีสายฟ้าสีม่วงล้อมรอบพวกเขาพวกเขาถูกขังอยู่ในการต่อสู้ระยะประชิดผู้ฝึกตนปีศาจและสัตว์อสูรถูกขังอยู่ในการต่อสู้อย่างใกล้ชิด แตกเสียงดังๆขึ้นขณะที่เขาของจามรีหักและหมัดของเฉาหยวนก็ทุบเข้าที่หัวของมันร่างใหญ่ของมันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที เนื้อและเลือดของมันก็ปลิวไปทุกที่มันแย่มากที่ได้เห็นเลือดของมันกระเซ็นไปที่เฉาหยวนและหมัดของเขาถูกปกคลุมด้วย มันไม่ใช่แค่ของจามรีเท่านั้นแต่ของเขาเองด้วยเลือดของเขาหยอดนงอกับพื้นแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยเขาหันไปมองหยูเซิง หยูเซิงยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างสงบเฉาหยวนเดินไปหาเขาทันใดนั้นกองทัพของจักรพรรดิเซียซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเซียชิงหยวนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันจากร่างกายของเขา หยูเซิงสามารถกวาดล้างผู้ฝึกตนทั้งหมดที่ลู่เฉิงนำมาจากสวรรค์หลี่เหินและเคยต่อสู้ทางของเขาผ่านวัดจิวเทียนวันนี้เขาจะตายในสนามรบหรือไม่ศึกชิงธงเป็นการต่อสู้ถึงตายผู้ชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอด มีประกายแห่งความโหดร้ายในดวงตาลึกของเฉาหยวนหัวของเจ้าพร้อมหรือยังเฉาหยวนก้าวไปข้างหน้าและคลื่นพลังปีศาจที่ครอบงำก็กวาดออกไป พลังอสูรสีทองเข้มก็พัดออกมาจากหยูเซิงเช่นกันการไหลของพลังงานปีศาจปกคลุมท้องฟ้าแล้วทั่วทั้งพื้นที่พลังปีศาจทั้งสองไหลชนกันบนท้องฟ้า ทุกคนรีตาเมื่อมองดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะฝึกฝนวิชาอสูรแต่เฉาหยวนมีมรดกที่น่าประทับใจเช่นนี้เป็นไปได้ไหมที่พลังปีศาจของหยูเซิงจะแข็งแกร่งขึ้นเขาน่าจะมาถึงโศกนาฏกรรม บูมเฉาหยวนก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงของเขาค่อยๆเคลื่อนเข้าหาหยูเซิงดวงตาของเขาจับจ้องอยู่ที่หัวของหยูเซิงและนั่นอาจเป็นที่ที่การโจมตีของเขาจะตกลงไป มีเสียงที่คมชัดเมื่อร่างของหยูเซิงเปลี่ยนไปภาพลวงตาที่เหมือนปีศาจส่องอยู่ข้างหลังเขาเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่ทุกย่างก้าวเขย่าแผ่นดินและแรงสั่นสะเทือนก็ไม่เบาไปกว่าที่เกิดจากเฉาหยวน ดวงตาของเขาน่ากลัวยิ่งกว่าทุกสิ่งที่เขามองด้วยดวงตาสีเข้มเหล่านั้นจะถูกบดขยี้อยู่ใต้เท้าของเขาเฉาหยวนรีตาลงเขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยราวกับว่าสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเป็นปีศาจจริงๆที่สามารถสั่งการปีศาจอื่นๆได้ทั้งหมด ดูเหมือนว่าในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินโลกมีเพียงเขาและเขาเท่านั้น ในความคิดของเขาร่างปีศาจขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกดทับเขาทำให้พลังปีศาจไหลผ่านร่างกายของเขาอย่างราบรื่นน้อยกว่าเมื่อก่อนความรู้สึกนี้ทำให้หัวใจของเฉาหยวนเต้นเร็วขึ้น เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่การต่อสู้สามารถแตกออกได้ทุกเมื่อทั้งสองพุ่งเข้าหากันแล้วและไม่มีทางที่จะถอยได้นี่ไม่ใช่เวลามาคิดถึงความพ่ายแพ้ เขาสลัดความคิดและรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ในแขนของเขาแสงสีเลือดพันรอบตัวมันฉีกแขนเสื้อของเขาเป็นชิ้นๆทันใดนั้นแสงสีเลือดก็สาดส่องไปทั่วแขนของเขาทำให้น่ากลัวอย่างยิ่ง บูมแผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อทั้งสองเข้ามารวมกันเฉาหยวนฟาดด้วยแขนของเขาเขาไม่สามารถฉีกหัวของหยูเซิงได้เขาจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ก่อน หยูเซิงยังใช้หมัดของเขาผลักมันไปข้างหน้าโดยตรงผู้ฝึกตนอสูรผู้ยิ่งใหญ่สองคนต่อสู้กันเองด้วยวิธีการพื้นฐานที่สุด กระแสลมแรงพัดออกไปและในทันทีที่พวกมันชนกันรอยแตกลึกก็ปรากฏขึ้นบนพื้นแผ่ขยายออกไปสู่กองทัพที่อยู่ห่างไกลออกไปแต่สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่การต่อสู้ หยูเซิงรู้สึกว่าอวัยวะภายในของเขาสั่นและเลือดของเขาพุ่งขึ้นการโจมตีของคู่ต่อสู้เข้าถึงร่างกายของเขาทีละชั้นเขาคิดว่ามันจะทำให้เขาแตกแยกและฆ่าเขา เจตจำนงของปีศาจภายในตัวเขาม้วนตัวระงับพลังที่โจมตีเขาพลังปีศาจอันยิ่งใหญ่ของเขาหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของคู่ต่อสู้ในขณะนั้นเฉาหยวนก็หน้าซีด เลือดไหลออกจากปากของเขาแต่สิ่งนี้ถูกปิดบังด้วยความกล้าหาญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของเขาในตอนนี้พลังที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาจากเขากลืนพลังงานปีศาจภายในหยูเซิงและพยายามดูดเลือดออกจากเส้นเลือดของเขาแต่พลังแห่งกฎอันยิ่งใหญ่ก็ระเบิดออกมาจากหยูเซิง ในเวลาเดียวกันแสงสีทองเข้มส่องประกายและร่างกายของหยูเซิงกลายเป็นเหมือนหลุมลึกในขณะที่เขากลายเป็นกระแสน้ำวนที่น่ากลัวที่ต่อต้านพลังการกินของเฉาหยวน เมื่อดวงตาปีศาจที่เย็นเยียบเหล่านั้นสบตาเขาเฉาหยวนรู้สึกว่าหัวของเขาเริ่มแยกออกเมื่อภาพปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวเข้ามาในจิตใจของเขาเขาเป็นเหมือนปีศาจที่แท้จริง ในขณะนั้นเฉาฮยอวนตระหนักว่าศิลปะปีศาจของคู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าของเขาเองและสามารถปราบปรามเขาได้เขาเห็นหยูเซิงดึงหมัดของเขากลับและในวินาทีต่อมาก็มีเสียงดังลั่นขณะที่มันชกผ่านหัวของเขา ทุกคนดูฉากนี้ด้วยความสยดสยอง นี่มันเป็นไปไม่ได้หัวใจของหลี่เหยาซันอย่างรุนแรงจนดูเหมือนว่ามันจะกระโดดออกจากอกของเขา เขาเห็นหยูเซิงเอื้อมมือออกไปด้วยมือปีศาจขนาดใหญ่และวางลงบนหัวของเฉาหยวนมีเสียงแหลมดังขึ้นอีกครั้งภายใต้สายตาของทุกคนหยูเซิงบิดหัวของเฉาหยวนออกจากนั้นเขาก็ผลักร่างของเฉาหยวนลงไปที่พื้น นี่หัวใจของทุกคนเต้นแรงและตัวสั่นอย่างรุนแรงฉากนี้ไม่สามารถเทียบได้กับการโจมตีของพวกเขา พวกเขาสูดหายใจเข้าในลำคอและยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นจ้องมองไปที่ฉากนั้นอย่างแน่วแน่ต่อหน้าต่อตาหยูเซิงถอนหัวของเฉาหยวนและตอนนี้ก็ได้รับชัยชนะในสนามรบ